ทุกคนรู้ไหมคะว่าคุณสามารถสร้าง Application ได้เองแบบง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องโค้ดให้ AI ช่วยสร้างง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะเว็บไซต์นี้นะคะเป็นเว็บไซต์ที่ให้ AI ช่วยในการเขียนแอปให้เรานั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ชื่อว่า Bubble ค่ะนี่ ให้เราสร้างแอปได้เองโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องโค้ดเลยนะ เราก็ทำได้ง่ายมากๆ เดี๋ยวครูนิต้าพาไปดูทำไมครูนิต้าถึงพูดว่าเราสามารถเป็นเจ้าของ Application อะไรก็ได้นะคะ ก็คือทำแอปให้คนอื่นมาใช้แล้วได้เงินนั่นแหละนะคะ มาดูค่ะ เราจะทำแอปอะไรก็ได้ยังไง นี่เป็น template ที่ Bubble ให้เรามาค่ะ จะบอกว่ามัน work มากเลยนะ เดี๋ยวครูนิต้าพาไปดูถ้าเรายังนึกภาพไม่ออก เห็นไหมคะว่ามันอ่านว่าอะไร Social Media Like Instagram นะคะ ก็คือเหมือน Instagram เลย คุณสามารถเป็นเจ้าของเจ้าแอปแบบนั้นได้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ Message Like WhatsApp Web เห็นไหมจะเป็นอะไรก็ได้ เห็นไหมคะ Crypto NFT Lending คือทำได้หมดที่เป็น Application หรือเป็นเว็บไซต์ที่เราไปใช้กันเนี่ย เห็นไหมคะ เราสามารถเป็น NFT Marketplace Like OpenSea ได้เลยเห็นปะนี่มันเป็นอาณาจักรที่แบบทำให้เราสามารถเป็นอะไรก็ได้ ขอให้คุณมีไอเดียนะคะ อย่างที่คุณนิต้าบอกไปว่า AI มันช่วยอะไรเราได้เยอะแล้ว อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ คุณเป็นเจ้าของเจ้าแอปนี้ได้โดยคุณสามารถทำแอปเลียนแบบมาเลยได้เลยเนี่ย เหล่านี้นะคะ แล้วคุณสามารถใช้ template เหล่านี้แบบดูสิคะ ฟรี ฟรี และก็ฟรีค่ะ ฟรีทั้งนั้นเลยนะคะ มีอะไรอีกที่มันน่าสนใจนะคะ นี่ Social Media Like TikTok ไปดูค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ไปดูค่ะว่าไปดูpreview เขานะคะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ Like TikTok จริงไหมก็คือเหมือน TikTok จริงไหมนะคะ ดู นี่คือ Application ที่มันจะเหมือน TikTok เลยทุกคน เห็นไหมคะ มี for you มี for เห็นไหมคะ sign up อะไรคืออันเนี้ยมันเป็นตัวอย่างนะ template อันนี้คือเข้าไปแล้วเนี่ย คุณต้าลองไปเล่นแล้วนะคะ เราสามารถทำงานได้ เหมือนกับ Application นั้นๆเลยนะคะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้ดูอันนี้คุณต้าลองทำแอปของคุณต้าเองนะคะ ชื่อแอปอันนี้คุณต้าทำเป็น extra skill ขับขึ้นมานะคุณต้าก็ไปเอา template มาอันนึงค่ะ นี่ให้ดูค่ะ อันนี้ก็ลองปรับปรับแก้แก้ดูคือง่ายมาก มันง่ายแบบไหนเดี๋ยวคุณต้าให้ดูค่ะ สมมุติว่าคุณอยากจะเปลี่ยนข้อความคุณก็double click เปลี่ยนไปค่ะ ซึ่งมันดูสิคะ แล้วก็สามารถ start หรือ edit work for ได้นะคะ ก็คือแบบถ้าคลิกแล้วไปที่ไหนที่ไหนเนี่ย คือทำได้ง่ายกว่าทำเว็บไซต์ในปัจจุบันอีกอะคุณดิต้าว่านะอ่ะแต่ถ้าใครอยากจะให้คุณดิต้าสอนเรื่องนี้นะ แบบละเอียดละเอียดนะคะ คอมเมนต์บอกกัน เดี๋ยวคุณนิต้ามาบอกให้นะ เห็นไหมคุณนิต้าก็เปลี่ยนโลโก้ เปลี่ยนภาพ เปลี่ยนอะไรได้ทำสบายเลยเห็นปะเห็นไหม Extra Academy คุณนิต้าทำคืออย่างเร็วและง่ายมากๆเลยนะคะ เรามาดูว่ามันเป็น Application หน้าตาจะประมาณไหนเห็นไหมคะ นี่เราก็สามารถเลือกได้ว่ามันจะแสดงผลในหน้าคอมพิวเตอร์ประมาณไหนนะคะ แล้วก็ ในโทรศัพท์หลักประมาณไหนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็เป็น Application ที่ครูต้าทำขึ้นมานะ เล่น เล่นลองเล่นทำมาให้ทุกคนดู เห็นไหม เลิศเนาะทุกคนเห็นป่ะ ง่ายมากๆ อย่างที่คุณนิต้าบอกไปค่ะ ยุคนี้ AI มา อะไรที่คุณคิดได้ทำได้เสมอเลย แล้วก็ต้นทุนถูกมากๆ อันนี้นะคุณนิต้าใช้ทดลองฟรีอยู่ค่ะ หลังจาก 14 วันที่ใช้งานไปนะคะ ก็จะมีการเก็บค่าบริการ ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ 29 ดอลลาร์ค่ะ ตีว่าประมาณเดือนละประมาณ 900 กว่าบาทหรือ 1,000 บาทประมาณนี้นะคะพันพันหน่อยๆนึง